เซนครับ Official
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับช่อง RAF4EL แล้วก็พี่แซมไซโคนะคะ
ยู ฮู วู้ฮู
วันนี้เราก็จะมาทำคลิปดังตาม
ผม
TikTok เช่นเคยเลยใช่ไหมพี่แซมเยฮู
ใช่แล้วครับ เย่เย่
นะคะ ก่อนที่จะไปดูคลิปแรกนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับช่อง RAF4EL แล้วก็ช่องไซโคนด้วยนะคะถ้างั้นก็ไปดูคลิปแรกกันเลยยูฮ
ใช่ครับผม ใช่ครับ Let's
ู
go
ค่ะ คลิปแรกนะคะก็จะเป็นคลิปที่เขาทำห้องน้ำ
ก็จะ คลิปที่เขาจะทำห้องน้ำ
น้องน้องงอนละ
ครับผม ทำเลยทำเลยทำเลย
อ่าวิธีสร้างที่จะเป็นห้องน้ำ
เราจะมาสร้างห้องน้ำกันนะครับ
ใช่แล้วค่ะตรงนี้เราก็จะทำเป็นโต๊ะเครื่องแป้งหรือเป็นโต๊ะกระจกอะไรอย่างงี้นะคะ แบบธรรมดาเอ่อต่อมาก็จะเป็นเอ่อเป็นเอ่อเอ่อที่ใส่ไอเนี่ยพี่แซมทำให้มันกว้างๆกว่านี้สิ
ครับผม
อ่า
นี่ไม่บ้าพอเลยแหละ
ยังไม่กว้างพอ
ได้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 
อ่า ปึ๊บเสร็จแล้วปึ๊บ แล้วก็ปึ๊บอืมเสร็จแล้วเราก็
อันนี้คือห้องน้ำสำหรับคนที่แบบว่าต้องใช้เฟอร์นิเจอร์นะครับทุกคน
ใช่แล้วค่ะ เดี๋ยวแล้วก็เอานี้มาด้วย ลืมลืมลืมไอ้ที่มันเป็นอะไรนะที่มันเป็นท็อตอ่ะ อ่า ท็อตเป็นไฟสีแดงๆอ่ะ ที่สำหรับ redstone อะไรนั่นอ่ะพี่แซม
อืมอืมอ่า
เออ มันอยู่ไหนนะ อ่า เจอแล้วค่ะทุกคนปึ๊บ โอเค เดี๋ยวเรา เรามาดูกันว่ามัน อ่า พอ เอ้าทำไม อ๋อ เราต้องวางไว้ข้างล่างค่ะ อ่า ให้มันวางข้างล่างให้มันขึ้นนะคะ
ใช่แล้ว
ต้องวางไปข้างล่าง นี่ ให้มันขึ้นไปให้หมด ไอ้นี้มันลำบากหน่อยนะคะ
แล้วกดไหม
อ้าว พี่แซม พี่แซมฝากเอาทรายกบให้หน่อยค่ะ อันแรกเลย บล็อกแรกเลย โอเค เสร็จแล้วก็ตามด้วยเอ่อ redstone
ดินไม่ใช่เหรอไม่ได้ทราย
เออ ดิน ดิน <laughs> คุณทายเลย
กำลังงงอยู่ว่าใช้ทรายหรือเปล่าวะ
เอ้ย เสร็จแล้วก็อันนี้ค่ะ เอ่อ เอ่อ ริเวอร์นะคะ แบบนี้ แล้วตามด้วยน้ำที่ใส่ลง
อื ม
พี่แซมอย่าปิดดิ เออ ประมาณนี้ ค่ะ
ชักโครก
ต่อมาก็จะเป็นชักโครกอะไรล่ะ พี่แซมไม่ใช่ชักโครก
อ๋อเหรอ
ชักโครกอยู่นี่ นี่กำลังตามมา ชักโครก เอ่อ ต้องสร้างแบบนี้นะคะ
นี่คืออะไรอ่างล้างหน้าเหรอ
อ่ะ แป๊บนึงนะ มัน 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 มันไม่ทะลุอ่ะ
เหมือนชักโครกเลย
โอ้เดี๋ยวให้มัน มันให้มันเงยอย่างเงี้ย เอาพี่แซมมันไม่ มันไม่เงยขึ้นอ่ะ แบบมันไม่ไอ้นั่นอ่ะ ตามที่น้องต้องการ อ่ะ แบบนี้ โอเค พี่แซมฝากปิดด้วย
โอ้โหนี่เรารับจอบปิดนะครับ
<laughs> อ่ะ พอได้แบบนี้ปุ๊บ เราก็ทำแบบนี้ แล้วตามด้วยบล็อกคอร์สธรรมดาวางไว้ข้างบนนี้ แล้วก็มีที่กดชักโครก แล้วก็ตามด้วย อ่า ไว้แบนเนอร์ไว้ตรงนี้
นี่คืออะไรอ่างนี่คืออ่างน้ำเหรอตรงนี้
ฮะ ก็ลมเหมือนถังน้ำอ่ะ
นี่คืออะไร
เออ แบบถังน้ำอ่ะ
อ๋อ เอาอาบน้ำมะเนี่ย
ฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบ เหมือนโต๊ะ โต๊ะวางของอะไรอย่างเงี้ย หรือแบบถ้ามันเป็นอารมณ์เปรียบเสมือนเหมือนกระจกอะตรงเนี้ย
อ๋อ อ๋อ
เออ
อ่า get get get
เออ พี่แซมไม่มีอารมณ์จินตนาการเลย
เสร็จแล้วเนี่ย
ฮู้
โอ้ก็เสร็จแล้วครับทุกคนนี่คือชักโครกนะครับ
อะไรวะ นี่สามารถเอาไปสร้างตามได้นะคะ อ่า อันนี้ก็ไปดูตามใน TikTok มาอีกทีนึงนะคะ
สวย
ว่าเขาสร้างกันแบบนี้เนาะโอเคถ้างั้นเราไปดูคลิปที่สองกันดีกว่าค่ะ ไปกัน
Let's go
อื
มา
มพี่แซมอะไรเหรอคะ
ต่อไปคลิปที่สองเป็นของผมนะครับ เป็น command block นะครับทุกคน โอเคป่ะพิมพ์คำสั่งให้น้องๆเขาดูตามนี้เลยครับทุกคนคำสั่งนะฮะประมาณนี้ครับทุกคน
นี่นี่นะคะคำสั่ง อ่าแล้วมันทำอะไรได้เหรอคะพี่แซม
ใช่แล้ว นี่ป่ะเราต้องใช้นี่ด้วย trident นะฮะ คือเขาเรียกว่าอะไรเอ่อหอกเนี่ยครับสามงามป่ะ
อ๋อฮะตรีศูนย์เหรอ
บินขึ้นบินขึ้นอ่ะบินบินขึ้นบินขึ้นบินขึ้น
ต้องบินเหรอ
บินขึ้นบินขึ้นอย่าอย่าอย่าให้อย่าอย่าโดนพื้นอย่าถึงพื้นแล้วเราก็ปาไปแล้วทุกคนครับปาไปเลยฮะปาตีสุดลงไปครับ
เดี๋ยว
ปาลงตีปาลงพื้นปาลงพื้นเห็นไหม
ต้องปาติ
ปาลงไปปาไปปาลงพื้นไป
ฮะ
อ่าปาลงพื้นนะเออปาลงพื้นไปเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูมันจะพี่ทำแบบปฏิกิริยาโอเคปาลงพื้นไปเลยไหม
เพื่ออะไรอะพี่แซม อ่ะฮะ
ปาขึ้นมาอีกขึ้นมาอีกเดี๋ยวติดเดี๋ยวติด
แล้วติดอะไรอ่ะ
โอเคขึ้นมาอีกขึ้นมาโอเคพี่กดพอพี่กดปุ่มนะกด command block
เฮ้ย
แต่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 
ถ้าต้อง ต้องปาไปอีกอ่ะ
แต่แต่แต่ ก็ปาไปดิ มันก็จะทีพอมันก็จะทีพอแบบเข้าไปเลยอ่ะ
อ๋อ
เนี่ยไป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  ไปไปไปเยอะไปเยอะ
เอ้ย
แต่แต่
เฮ้ย
แต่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 
กระโปรง
ก็คือเหมือนม้าหมุนเลยนะ
<laughs> พี่แซมคืออะไร
ยึบยึบ
ไอ้
แล้ว โอเคเรียบร้อย
ไอ้
นะครับคลิปที่สองโคเท
อุ้ย โคตรเท่เลยพี่แซมโคตรเอาไปไปถ้างั้นไปดูคลิปที่สามกันค่ะทุกคน เราจะมาทำของเล่นเด็กโดยที่ไม่ต้องใช้มอดนะคะ อ่ะ เราจะทำไง อย่างแรกเลยของเล่นเด็กเนี่ยมันจะเป็นจำพวกเป็นพวกรถนะคะ เราจะมาทำกันนะคะ ว่ามันจะเป็นไง อย่างแรกเราก็ต้องใส่อ่าไอ้ banner black นะคะ ไว้ตรงกลาง เสร็จแล้วตามด้วยอ่าเอ่อเอ่อที่มันเป็นเอ่อขั้นบันไดนะคะ สีสีอะไรก็ได้ แต่แต่พี่ต้องการเป็นสีนี้แล้วกันเนาะ โอเค แล้วก็ขุดสองข้างไว้เลย เออเอ้ยสี่เออข้างละข้างข้างละสองนะคะ แบบนี้เสร็จแล้วก็วาง slab อย่างนี้สองข้างนะคะ อ่าพอได้แบบนี้แล้วเราก็ทำการวาง armor stand ไปเลยสองอัน ข้างละสองอันนะคะ พี่แซมไปไหน <laughs> พี่แซมไปไหนไม่รู้ อ่า พี่แซมมานี่ <laughs> พี่แซมชอบหายอ่ะ เสร็จแล้วตามด้วยอ่าเอากระโหลกของอ่า skeleton เอ้ย
พี่แอบอยู่พี่แอบอยู่
wither wither เออ
พี่แอบอยู่พี่แอบอยู่
skeleton นะคะ
พี่แอบอยู่พี่แอบอยู่
เป็นอะไรของพี่แซมเนี่ย
ก็ก็น้องบอกห้ามกวนไงพี่ก็แอบอยู่เดี๋ยวพี่กวน
ไม่เอา พี่แซมอ่ะ
โอเคพี่กวนได้ใช่ไหมมาแล้วห้องกวน้
ไม่ได
ห้องกวน let's go
เอ้
ห้องกวนห้องกวนห้องกวนแล้วทุกคนเราก่อกวน
ย เอ้ ย
นี่เอาออกเลยแล้วกัน
เอ้ยอย่า น้องงอนแน่
อันน้องบอกให้พี่เอาพี่ไปไกลๆอยู่นี่ไง
อ่ะ เอ้ยมันเป็นรถยังไงอ่ะทุกคนเห็นไหมมันไม่เป็นรถอ่ะฮะ
มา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  พี่แอบมองอยู่สร้างต่อสร้างต่อ
พี่แซมอะไรของพี่แซมอ่ะวิธีจะให้มันเข้าไปแบบว่าเหมือนล้อรถนะคะ ก็ต้องใช้ piston นะคะ อย่างแรกเลยต้องอ่าเอา piston มาดัน นะคะอ่าเดี๋ยวเราต้องทำให้ piston มันหันหน้ามาทางแบบนี้นะคะ
แอบมอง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 
เราต้องทำค่ะ โอเค แล้วก็ทำการดันไป พอเราดันไปแล้วก็ทำฝั่งนี้ดันไปอีก อ่า พอดันได้แล้ว อ้าวเสร็จแล้วเรากบดินยังไง
<laughs> พี่ปาพี่เอาพี่เอาอันนั้นสามง่ามมา พังเลย
พี่แซม
ได้ไหมได้ไหม
โอ้ยดูดิ มีแต่คนกลัวน่ะ
พี่เบิร์ดเอาไอ้เนี่ยสามง่ามไปตีศูนย์นะพังเลย
น้องงอน น้องงอนพี่แล้ว โอเค พอได้แบบนี้แล้วนะคะ
ทำต่อนะ
ก็ทำการเอาดินมากบ อืม แต่ทำไมมันไม่เนียนล่ะ ก็ใช้พิสตันเหมือนเดิมนะคะ เอ่อ ดันพวกดินให้มันลงล็อกลงรอยนะคะ แบบนี้ อ่า
ฮะ
พอได้แบบนี้
ปามาผิดหรือเปล่าต้องนี้ต้องฝั่งนี้มั้ยเหรอ
หืม
ต้องดันฝั่งนี้เห็นไหมมันมันซ้อนกันเห็นไหม
อ๋อ ทำไมมันซ้อนกันอย่างเงี้ย
ก็ปาวางผิดอันเนี่ยปาต้องวางฝั่งนี้ก่อนต้องเอาทีละอันก่อน
อ๋ออ๋ออ๋อ
เอาทีละอัน
โอเค เราก็ต้องทำการวาง อ่า พิสตันเพื่อดันให้มันเพื่อความเนียนนะคะ เอ่อ แต่มันต้องใช้เวลาหน่อยนะทุกคน ไม่เป็นไรแหละ
อ่าทีละอันทีละอันอ่า
อ่า ทีละอัน พี่แซมช่วยทำหน่อยครับ เดี๋ยวน้องจะทำฝั่งนี้อีก อ่า เราต้องทำทีละขั้นตอนนะคะ เพราะว่า
วางเมื่อแต่หน่อย
อันนี้มันกระจุกกระจิกนิดนึง อ่า พอเราได้แบบนี้แล้ว เราก็ทำการ อ่า ทำไมล้อมันไม่เท่ากัน พี่แซมไม่วางดินไว้ฝั่งนึง
โน้น เอาเหรอต้องวางเหรอ
พี่แซมต้องดัน ดัน ดัน ดัน
อันนี้ วางไหม
เอามือสแตน โอเค วาง ปึ๊บ ปึ๊บ กว่าเราจะได้รถคันหนึ่งนี่มันยากเย็นจังเลย แล้วก็เอานี้ดัน
เลโตเลโตนเลโตน
โอเค เลสโตน ปึ๊บ อ่า เสร็จแล้วเราก็ต้องดันข้างๆนี้ให้มันเข้ากว่านี้อีกนะคะ ถ้ามันไม่เข้ามันก็ไม่เหมือนรถนะครับ พี่แซม มันไม่เข้า มันต้องเข้าไปอีก
นี่ได้แล้ว
อ่ะ เอาลูก
เป๊ะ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 เวอร์
ลูก
<laughs> นี่ไงก็น้องเบสบอลนี่สินี่แค่นี้
พี่แซม
ได้แล้ว
เออ พอได้แบบนี้แล้วก็ทำการใส่ข้างหลังอีกค่ะ พี่แซมมันยุ่งยากเนาะ ใส่ข้างหลัง ก็ อ่า เอาบล็อกสแลบไว้ข้างหลังอีก อ้อ มันพอแล้ว โอเค แล้วก็วาง armor stand ไว้เลย อ่า ทำไมวาง armor stand ไม่ติดอ่ะ อ่า อ่า อ่าอ่า
ต้องดันเปล่า
โอเค พอได้แล้วก็เอาล้อมา อืม แล้วก็พี่แซมดันเข้า
ไปแล้ว
โอเค
ยังไงอ่ะเนี่ย
ใช่ เดี๋ยวน้องก็จะต้องทำ armor stand วาง
เออเอาเอาวางให้ต้นหน่อย
หืม
ให้ต้น
นี่ใช่ไหม
อืมแล้วเลย
อืม
เรียบร้อย
ยากกินจังเลยนะทุกคนนะ
ตอนนี้ได้วางให้ต้น
เออ แล้วก็
แล้วก็
<laughs> คือทุกคนคะ
ให้ต้น
มันต้องดันให้มันเข้าให้มันได้ที่สุดอะ เออ อ่ะ
ให้ต้นให้ต้น
อ้าว อ้าว โอเค
ให้ต้น
โอเค
เรียบร้อย ไปเสร็จโคตรนานรถคันเดียวครับใช้เวลาเป็นชั่วโมง
<laughs>
ไปแล้ว
เฮ้ย เหมือนรถแล้ว อ้าวลูก
เฮ้ยบ้านลืมธงป่ะลืมธง
ธงอ่ะ พี่แซมอย่าบอกนะว่าเราต้องวางไอ้นั้นอีกอ่ะ
นี่แล้วก็วางให้ใหม่
เสร็จแล้วก็วางไอ้นี่
พี่ตั้นนี่ได้แหละ
ไม่ใช่ไม่พิตันไม่พิตันไม่พิตัน
วางอย่างอ่ะ
นี่ เป็นไง พี่แซม
เย้เสร็จแล้ว
โอ้ยโคตรเท่กว่าจะได้ค่ะทุกคน <laughs> ถ้างั้นก็ไปคลิปต่อไปดีกว่าคลิปนี้โคตรกินเวลา
เฮ้ยขอดูกัน
ไปไหนพี่แซมจะไปไหน
ไปเดี๋ยว
โอเคถ้างั้นเราไปคลิปต่อไปดีกว่าค่ะไปกัน
ทุกคนครับมารอบนี้
อะไรเนี่ยพี่แซม
command block ครับผมผมสามารถทำให้ snow block เออ snowball ลูกเดียวสามารถทำให้ map พังได้นะครับ
ฮะ
ระเบิดอ่ะปาดูคำสั่งบล็อกอ่ะมันจะมีทั้งหมดสองคำสั่งนะทุกคนเป็นสอง
snowball
command block นะครับต้องใช้
อ่าวิธีนะคะที่จะอ่า ให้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  command block ทำงานก็คือพิมพ์คำสั่งตามนี้เลยแล้วก็อย่าลืมปรับตรงนี้ด้วยนะคะซ้ายมืออ่าแล้วก็มาดู command block อันที่สอง
อีกอันหนึ่งด้วย อัน ขวา
ก็คือนี่นะคะ
ประมาณนี้ตัวหนอนประมาณนี้เลยครับ
พิมพ์ตามนี้เลยอ่า
มาแล้วเราเปิดดูปะชึบชึบ
แล้วก็อย่าลืมปรับนี้ด้วยนะคะอ่ากดเปิดละ
โอเคปามาเปิดเรียบร้อยแล้วเปิดเรียบร้อยอ่ะลองดูพี่ปาสโนนะอ่ะพี่น้อง
ขอ snowball หน่อย
เอาไป ลองลองปาดูไปไกล
อ้าพี่แซมมันระเบิด command แน่เลย
ดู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  เห็นป่ะทีเดียวโคตรแรงครับเอ้าอันนี้หายป่ะว่าทำไมคำสั่งมันไม่เด้งอันนี้หายมานึงมานึง
หืม
อันนี้มันหายว่าทำไมคำสั่งมันอีกอันหนึ่งมันไม่เด้งมานึง
อ้าย
ปึ๊บ
โอเคน้องไปปาไกลๆเลยนะ
โอเคอันนี้ได้
เอ้ย <laughs> ดูดิทุกคนอุ้ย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 อะไรอ่ะพี่แซม
เห็นไหมว่าพี่ว่าคำสั่งมันพังไปอันหนึ่งอ่ะไปนึงสักครู่สักครู่
เอ้ยแต่น้องปลาได้นะเมื่อกี้ โอ้ถ้างั้นเดี๋ยวรอช่วงที่คำสั่งมันสมบูรณ์
มันคำสั่งมันพังไปมันพังไปคำสั่งหนึ่งแก้ command นิดนึงครับปาเอาใหม่อ่ะปาลองปาใหม่ดู
มาใหม่
ตอนนี้ command ไม่เที่ยวเดิม
โอ้
ตอนนี้เที่ยวเดิมทุกคนครับเห็นปะ ดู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 
เฮ้ยทำไมพี่แซมเก่งจังเลยอ่ะ
เที่ยวเดิมดูดู ดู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 
โห
ดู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  ทีทีระเบิดเท่ขึ้นทุกคนนะมะดูดิ
โอ้
ดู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 
ฟิวฟิวฟิว โคตรเละเทะ
ทีทีระเบิด smooth มากเลย
โอ้ แล้วก็โจมตีใส่พี่แซมนี่นะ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 
เฮีย ทุกคนลองไปเล่นกันได้ทุกคนครับโคตรเท่เลย
เอ้ย อะไรเนี่ยดูดิเคลียร์หน้าดิ
ยิ่งกว่าปืนใหญ่อะทุกคนยิ่งกว่าปืนใหญ่อะ
เอ้ยไม่นะ เออว่ะ ฟิว ฟิว เหมือนมังกรอ่ะ
เหมือนแล้วว่า เหมือนแล้วว่า snowball อันเดียวสามารถทำให้ระเบิดได้ครับทุกคนบอกแล้ว
หืมโคตรโหดเลยทุกคน
ลองมาเล่นกันได้ทุกคนครับโอเคไป
เฮ้ยไปเป็นไงบ้างคะสำหรับคลิปนี้ใครชอบไหมถ้าใครที่ชอบก็อย่าลืม
เย่ ชอบครับ
<laughs> กดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่อง RAF4EL แล้วก็ช่องไซโคด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนจ้าไว้เจอคลิปหน้าบ๊ายบายยาฮู
ใช่ครับ บ๊ายบาย